เฮากะแบก สบายดีพี่น้อง FC เมิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวมีก็สิพาทุกคนมาเอาลำมันอยู่นาพี่น้องเนาะ เฮาก็มาแล้วก็ตัด แล้วก็หนแก่ไปปุ แก่ไปแซมโตที่เฮาปุแล้วนั่นพี่น้องเนาะ เฮาปุแล้วลำมันเฮาละมันมีออกหมดหั้นนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาตัดเอาลำมันแล้วก็ไปแซมโตที่มันมีออกอันละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ก่อนอื่นแม่นเฮาก็ไปนาก่อนพี่น้องเนาะ เฮาก็ขี่รถไถไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดินทางไปนาเนาะ ขี้ตมก็มีแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ฝนกำลังตกอยู่ทางบ้านสามี แต่ว่าตกมีแฮงพี่น้องเนาะ ตกพอแต่ดินซุ่มหน่อยหนึ่งอะนะ
อันนี้ก็สิแม่นไฮ่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนเนาะ
แถวบ้านสามีแม่นเพิ่นถางสวนปลูกมันเบิดบ้านพี่น้องเนาะ หลายคนเติบนะ หลายหลังเฮือนนะทุกคน
ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วพี่น้อง เฮาก็จอดรถไว้อยู่สวนนี่เนาะ เอารถเฮามาในสวนแล้วเฮาก็ไปตัดลำมันหนมันเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็มาตัดลำมันเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังตัดลำมันพี่น้อง ซึ่งเป็นมันพันธุ์เตนะพี่น้องนี่ นี่เนาะ ซึ่งว่าสิตัดไปแซมพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันที่ปลูกไปแล้ว 2-3 อาทิตย์หลังนะมันมีออกพี่น้อง ก็เลยว่ามาตัดลำใหม่เนาะ เพื่อสิไปแซมตัวที่มันมีออกนะพี่น้อง ซึ่งเป็นมันข้อถี่นี่เนาะ
กล้ามันต้นเฮาวันนี้มันเป็นพันธุ์ข้อถี่ๆ พี่น้องเนาะ ถือว่าพันธุ์คักๆ ปลูกก็แต่ว่าน้ำตายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาตัดใหม่ๆ เลยนะ เฮาก็สิตัดมัน ลำมันไปแซมโตที่เฮาปลูกแล้วในสวนหน้านั้นพี่น้อง โตที่เฮาปลูกแล้วมีโตตาย เฮาก็เลยมาตัดเอาลำมันหน้านี้ไปแซมพี่น้องเนาะ แดดหลายพี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง ฝนมีตกห่ำเนาะ
หลังจากตัดแล้วก็สิขนไปพุ้นละพี่น้องเอ้ย ขนไปฮ้อนอยู่พุ้นแล้วเนาะ
ทางบ้านสามีแม่นฝนตกมืดคู่มื้อพี่น้อง แต่ว่าตกค่อยๆ พอแต่ยิบแล้วก็ย่าพี่น้องเนาะ ทางบ้านทุกคนฝนตกบ่พี่น้อง
เฮาขนไปไกลเติบพี่น้องพุ้น บ่อนมุงดังพุ้นละเนาะ แคมเคาะแบ้เก่าเฮา
หลังจากที่เฮาตัดแล้ว เฮาก็สิหนลำไปแหละพี่น้อง ไปตัดอยู่พุ้นละบ่อนเฮากองเนาะ
บัดนี้สามีสิมาลองตัดเบิ่งพี่น้อง นี่เฮากะตัดทางเหง้า แล้วกะตัดทางปลายเอาพี่น้อง จะได้แนวนี้เนาะ ง่ายๆ พี่น้อง ไปตัดลำมัน ตัดกกตัดปลาย เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้พันธุ์มันที่แบบว่างามนี่ เพราะว่าพันธุ์มันนี่เป็นพันธุ์มันเตข้อถี่ๆ พี่น้อง ความถี่ของข้อมาเบิ่ง ถี่นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งพี่น้องเนาะ
กล้ามันเนาะนี่แม่นปลูกได้ปีปลายแล้วพี่น้อง
โอเคพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ตัดลำมันได้หลายแล้วเนาะ บ่าวพรมก็สิกองไว้แบบนี้พี่น้อง มาเบิ่งเนาะ นี่เลยพี่น้องบ่พุ่มสิกองเป็นแบะเป็นแบะไว้เนาะเป็นจุไว้ อยู่นี่ก็จุหนึงพี่น้องนี่ จุหนึงประมาณ8-9ลำ
พอดีแบะเนาะเฮ็ดเป็นแบะไว้เลย
นี่เลยพี่น้อง
กองไว้
ประมาณนี้เลยเนาะ ถ้ามันบ่พอก็สิตัดตื้มอีกพี่น้องเลยเพราะว่าลำมันยังหลายเนาะโซนนี้นะก้นบ่หมดพี่น้อง ก้นบ่หมดก็เลยว่ามาเอาอยู่โซนนี้ไปเป็นก้าต่อเนาะไปปลูกต่ออยู่โซนใหม่นะพี่น้อง
อันนี้ก็คือลำมันที่น้าบ่าวกับพ่อเฮาตัดแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องนะ
บอนนี้แม่นพันเตอหลีเนาะพี่น้องนี่เบิ่ง สมีขนาดสูง1.50 เมตรพี่น้องเนาะแต่ว่า ลำมันก็ยังซ้ำเดียวเลยนี่ นี่ทุกคน นี่ ทางนี้ก็เป็นปลายเนาะ เงาพี่น้อง กามันน้อยๆพันเตๆเนาะ มีสูงพี่น้องบนนี้ก็มันก็มีหลายแบบเนาะกามันก็มีกาสูงกาต่ำลำใหญ่ลำน้อยพี่น้องเนาะ หลังจากที่น้ำบ่าวก็พอตัดลำมันแล้วเราก็สิหนไปกองพี่น้องเนาะ
เฮากระโจมเอาลำมันที่เฮาตัดแล้วนั้นทุกคนเนาะเฮากองไว้เฮากระโจมแบะไปบนไปไว้กองโฮมเดียวพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นกองง่ายๆแล้วเฮาก็สิเอาจักรตัด ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพอดีปุเลยหั้นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้แม่นสามีได้แบะลำมันมาฮอดกองแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็กองเสื้อกองเลยเนาะ เฮาหนมาได้หลายเติบได้ละพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดเป็นกองเป็นล้อไว้แนวนี้นะเอาไม้อันนั้นข้างนี้
ล้มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ค้ำไว้พี่น้องเนาะอย่ามันเจิ้นนะ เดี๋ยวพอเฮาสิตัดเนาะ ลักยังมีแน่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาพอเฮาเตาะลักลงก่อนพี่น้อง
เตาะรักให้มันแน่นๆพี่น้องเนาะ
เวลาเฮาตัดแล้วยังสบายหั้นนะพี่น้องมันยังมีพงมันยังมีตีงไปเนาะมันยังมีขยะอ้อตะเดียวหั้นนะพี่น้องเนาะ พอเฮาก็แบะค้อนบักใหญ่พี่น้องเนาะมาเตาะลักลงคันเอาค้อนน้อยเดี๋ยวมันสิมีลงพี่น้องเนาะมันนั่นได้หั้นนะเอาค้อนใหญ่ๆเลยโปะเซอโปะเซอเนาะ แล้วไวทันใจพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปแบะลำมันมาอีกเนาะเอามากองไว้หลายๆ
เฮากะแบะลำมันไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะไปกองแล้วก็ไปตัดเนาะ <laughs> นี่ทุกคน
หนักหลายเติบได้พี่น้องเนาะแบะไก่หั้นนะ เฮาก็ซอยเดียวแบะเนาะพี่น้องพ่อก็ไปแบะเฮาก็ไปแบะแล้วก็ น้าบ่าวเฮาก็ไปแบะพี่น้องเนาะหลังจากที่ตัดแล้วก็ซอยเดียวหนมาเสื้อกองนะให้มันแล้วไว หนได้กองใหญ่แล้วเฮายังตัดพี่น้องเนาะ
ทางน้าบ่าวเฮาก็กำลังแบะมาเนาะพี่น้องหลังจากที่ตัดแล้วก็คนมาเสื้อกองอะนะ
นักขนาดพี่น้องเอ้ย ลำมันไม่ไหม้นักขนาด ยังไงละบาน
โอ้ยมันจะตก
พอเฮาแบะละมันมาฮอดแล้วก็นั่งวีหมกวาบๆอยู่พี่น้องเนาะ อากาศก็สิอ้าวๆหน่อยหนึงนะ
ได้กองง่ายแล้วเนาะบาทนี้
ลำมันร้อยพี่น้องลำมันร้อย
ร้อยชำเด้อ
100%นะมันที่นะ
มันคักเนาะ
แล้วเฮาก็ไปแบะมาอีกคนละลบพี่น้องเนาะคนละแบะ
เอามากองแล้วเขาก็มัดพี่น้องเนาะมัดเฮ็ดเพื่อบาดนะเบา
มัดเพื่อสิตัดเป็นท่อนนะพี่น้องเพื่อสิหั่นเป็นท่อนเพื่อสิเอาไปปุเนาะ มัดเพื่อมีให้มันเวลาตัดนะพี่น้องมีให้มันแตกออกจากกันเนาะมันสิตัดยากพี่น้อง
มัดให้มันแน่นๆเนาะ เวลาตัดมันยังสบายอะนะพี่น้อง หลังจากที่เฮามัดมันแล้วแล้วเฮาก็มาเอาจักพี่น้องเอาจักไปตัด
นี่ โอเคนะพี่น้องนี่ก็คือจักที่ว่าสิเอาไปตัดลำมันเนาะ ส่งต่อ
แล้วพอเฮาสิเป็นผู้ตัดพี่น้องเนาะ
ได้ สิ่งดำ
ซึ่งกระดับพร้อมพี่น้องไอ้จักกะจักเดาะแล้วเนาะ พอเฮาซื้อแต่หึงแล้วมันเคยเยอะเพแล้วแหละแต่ว่าก็พอใช้งานได้อยู่นะทุกคน เฮาไว้ตัดลำมันแต่ซื้อเนาะ
ซื้อย่านพี่น้องเนาะเฮาก็เค็งเฮาให้มันเค็งๆ
มัดเสื้อเพิ่งความแน่นหนาเวลาเฮาตัดจั่งสบายนะพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ คาวเดียว คันเอาພ້າตัดนี่จักมื้อลื่นละแล้วเนาะ
ตัวนี้ต้องได้ตัดลำนะพี่น้อง ยาวๆ อยู่
ตัวเลือที่แบบว่ามันยาวกะตัดลำเนาะ ลำที่ได้ก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ เพ่งเพ่งเดียวพร้อมเนาะ งาม ไวทันใจ นี่พอดีเลยเนาะ คันเฮาเอาພ້าตัดแบบนี้นี่นานแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดเทื่อละข้อเทื่อละข้อเนาะ ตัดแล้ว แล้วก็เก็บเข้ากระสอบ
นี่พี่น้อง ความยาวมันก็ประมาณ 30 เซน 25 เซนนี่แหละเนาะ ท่อนหนึ่งอะนะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ
ตัดลำมันแล้ว แล้วบัดนี้เฮาก็ไปเก็บมันเข้ากระสอบเลยพี่น้องเนาะ เก็บสอบเพื่อสอบมันเข้ากระสอบ กระสอบซีมังพี่น้องเนาะ เสิร์สบายนะ บัดนี้ก็เฮาก็ใช้สูตรแบบว่าผู้หนึ่งตีกระสอบ ผู้หนึ่งก็โจมลำมันเด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็ใช้วิธีนี้แบบว่าไวนะพี่น้อง วิธีนี้เฮาก็จับยัดเสื้อยัดเสื้อเนาะ เอาทีละหลายๆ อะนะพี่น้องนะ ใช้วิธีนี้คาวเดียวเต็มกระสอบพี่น้องเนาะ ไวนะ
เก็บเสื้อสอบแล้วก็ขนมาเสื้อรถพี่น้องเนาะ แล้วก็แก่เมือบัดนี้
เฮาก็ย่างเมือเถียงไปหากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวแล้ว
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ไข่ปลาพี่น้องป้องปาย ไข่ปลา ไข่ปลา
โอ้ย ได้ไข่ปลาคอพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็หอย จ้ำแจ่ว
เนาะ
น้าบ่าวเฮากินกุ้งเนาะ
กุ้งดิบ กุ้งเต้นนี่ สดๆ อยู่เลยนี่
ส่วนเฮานี่กินไข่ปลาพี้ละ
ความแซ่บเบิ่งจากใบหน้ากะฮู้พี่น้องเนาะ หิวข้าวแฮงนะ
แจ่วปลาพี่น้อง ผักกะเดา ปลาโท แจ่วปลากับผักกะเดาพี่น้องเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเนาะ กินข้าวแจ่วปลากับผักกะเดาพี่น้องเอ้ย สุดยอดแซ่บนะ มา มาทุกคน ผักกะเดาเฮาก็มีธรรมดาพี่น้องเนาะ เบอร์ใหญ่ๆ คมสุดยอด แซ่บอร่อยอีก ส่วนสามีมันกินใบเดียวนึงก็บ่ไหวพี่น้องเนาะ ขมแฮง โอ้ เฮาฮุดเฮาฮุดเฮา เอาข้าวคำใหญ่ๆ มาคุยแจ่วปลายัดเข้าไปพี่น้องเนาะ โตสุดยอด หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาก็นอนพักผ่อนจักหน่อย แล้วก็เฮาก็มาเอามะไผ่อยู่นาพี่น้องเนาะ อยู่นาสามีแม่นมีมะไผ่สุกพร้อมพี่น้อง
มะไผ่ที่สามีเอาลงมาได้ก็จะได้ประมาณนี้เลย เอาพอกินพี่น้องเนาะ มีเอาหลาย มื้อหน้ายังมาเอามากินอีกเนาะ
มะอันนี้บ้านสามีสิเอิ้นว่ามะไฟพี่น้องเนาะ รสชาติก็สิส้มๆ บ้านสามีสิเอิ้นส้มๆ เนาะ ถ้าทางภาษาไทยก็สิเอิ้นว่าเปรี้ยวๆ หั้นนะ
ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วพี่น้อง เฮาก็เอามันไปปุเนาะ
โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเอามันลงมาแซมนะพี่น้อง
มาฮอดแล้วเฮาก็แบกกระสอบก้ามันลงไปไว้ในสวนพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ปุมันนะ ไปแซมพี่น้อง แซมบ่อนที่มันเสเนาะ
เนาะ
มาฮอดแล้วเฮาก็ไปหาปุเนาะ บ่อนเลอที่มันมีอ้อเฮาก็ไปปุซะบ่อนนั้นนะพี่น้อง บ้านสามีสิเอิ้นว่าแซมเนาะ สภาพบรรยากาศสวนเฮาก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ทั้งมันทั้งหญ้าก็ประมาณนี้แหละ หญ้าขึ้นเต็มเลย
โอ้ย หิวน้ำพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าแซมมันไปแซมมันมาก็คอแห้ง น้ำก็ถือมาน้อยพี่น้องเอ้ย จักพอมีพอมื้อนี้เนาะ มีท่านคำซ้ำจะหมดละ
น้าบ่าวเฮาก็หิวน้ำแฮงพี่น้องเนาะ มาแล้วก็ยกจอกเลย
มีแฮงมากๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสามีสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งมันเฮาพี่น้อง แซมมันพร้อมเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือมันตัวที่ออกอัน มันออกเป็นว่างเป็นว่างอยู่พี่น้อง บ่เริ่มมีออกก็แซมเนาะ
วิธีปุแซมเฮาก็แซมซะเลยพี่น้องเนาะ เอาก้ามันแซมใส่ดินเลยนะ ไม่ได้ขุด
ตัวที่ออกออกงามเนี่ยพี่น้อง นี่ แถวนี้ออกหมดเนาะ หญ้าก็มีพี่น้อง หญ้าก็ดีขนาด เขียวอุ้มลืม เงาบักใหญ่ๆ เนาะ อันนี้แม่นหญ้าทั้งหมดพี่น้องนี่ โอ้โธ่ เธอโง่ควายกินคักขนาด
หญ้าก็ออกงามๆ พี่น้องเนาะ จนหุ้มมันต้นหมดละ เขียวงามขนาดพี่น้องหญ้า แล้วก็มีเบ้มะน้ำอ้อพร้อมพี่น้อง นี่กำลังงามเลย
วิธีแซมก็แม่นเฮาก็ย่างเลาะไปพี่น้องเนาะ บ่เลือกที่มันตายเฮาก็แซมเชื่อพี่น้อง นี่คือตัวนี้ก็ตายแล้วเนาะ เฮาก็ก้นเอาตัวเก่า แซมลง เลาะต่อไป มันก็มีบ่อนตาย ตัวตายตัวย่างไปนำ ตัวนี้สองอันเล่นเดียวเลยเนาะ เฮาก็ คันเฮามีเยอะกด เฮาก็แซมซะเลยพี่น้อง แซมซะข้างๆ เลยนี่ มาตัวนี้เฮาก็แซมซะเลย วิธีแซมมันก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ มียะเลย ง่ายๆ สบายๆ
ตอนนี้คือจะค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นคือจะตกดินแล้วล่ะ บรรยากาศยามแลงๆ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง อยู่สวนกับบรรยากาศดีพี่น้องเนาะ มีเสียงไปรบกวน สบายอกสบายใจพี่น้อง มาอยู่ไฮ่มาอยู่นาเนาะ แซมมันไปแซมมันมา มื้อแล้วก็มานั่งพักพี่น้อง มันเฮาก็เฮาเสื้อคุ แล้วก็เฮาก็หานปูหานแซมพี่น้องเนาะ ไฮ่โซนเฮาก็หญ้าก็โป่งหลายแล้วพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วก็ หลังจากที่เฮาแซมแล้ว มื้อหน้าเฮาก็จะมาเสียหญ้าออกพี่น้องเนาะ หญ้าก็โป่งหลายหลาย เบิ่งพี่น้อง มืดฝนมาแล้วเนาะ เริ่มค่ำแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มพาเดียวมือแล้วเนาะ เพิ่นก็ขี่รถไถมือนะ พุ้น บรรยากาศก็เริ่มค่ำพี่น้อง ตะเว็นตกดินเลย มาเฮานี้สามีก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สามีแหน่เด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย